นายตั้ม ปลื้มแม่แตงโมให้อภัย 100% บอกจะสู้ไปด้วยกัน เลื่อนฌาปนกิจไม่มีกำหนด พร้อมขอบคุณเอ ศุภชัยเป็นกาวใจ ทั้งนี้ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังจากพูดคุยกับนางภนิดา ศิระยุทธโยธิน มารดาของแตงโม ภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์ ระบุว่าคุณแม่ให้อภัยผม 100% บอกกับผมว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน พร้อมประกาศเลื่อนงานฌาปนกิจอย่างไม่มีกำหนด ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ทั้งนี้ทนายตั้มก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอีกว่า ขอบคุณพี่เอ ศุภชัยที่เป็นกาวใจพาผมไปหาคุณแม่ ผมได้ขอโทษที่เคยล่วงเกิน และขอบคุณคุณแม่ที่ให้ผมช่วยกันตามหาความจริงด้วยกันครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ